ใน FC จะอื้อหือ ผมว่า
อ่ะ คนใหม่กันแหละพี่น้องเอ้ยต่อยกันคนละใหม่ละมือ
อันนี้ กินบ่ได้ก็มีนะ
ไว้ให้แหละสิกิน ถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วอะไรตีนางลอยคนใหม่นะ บริซื้อน้ำอารมณ์มาจ้ะพี่น้องเอ้ยคิดว่าเขาบ่อยู่เด้ค่ะเขาอยู่เขาก็จะซื้อน้ำอารมณ์มา ฝากเขาจะมาเนี่ย ร้านค้ามันก็อยู่ไกลบ่มีได้แถวนี้ นอกจากเขามาแล้วเขาซื้อมาเลยแบบนี้ ซื้อแต่ เอ็มร้อย นักบ่ บ่นัก ฮะ นักอยู่บ่ บ่ บ่นัก สบายดีกัน
สบายดี
บ่เห็น <laughs> เมียสร้างลูกสร้าง อันนั้นเป็นหลานของเพิ่นบ่หลานสร้าง เพราะว่าเด้อว่าเจ็บแอวแหละนางลอย บ่เท่านี้บ่แปดนะ เอายังเนาะ นางลอยจะคือบ่ใส่เกิบ จะบ่ฮ้อนติมันแดดนะ ฮ้านฮ้อนก็ใส่นะแม่เกิบนะ ก็ซื้อมาให้สองคู่ยังบ่ใส่อยู่ เกิบใหม่นะใส่อยู่บ่
ใส่
ใส่เอานะแม่มันฮ้อนตีนนะ เจ็บแอวบ่
บ่
คือเห็นขับแอว คิดว่าเจ็บแอวเลย เจ็บเวียกหนักแล้วเจ็บแอวบ่ บ่ตัวนี้ใช่บ่แปดนะ ยังอยู่ในอยู่บ่
ยัง
โอ้ เอา
ไปเอ้ยไปเอ้ย
ฮะ นี่มายืนนี่ดูฮะ มายืนตรงนี้ดู
อยู่นี่
นี่ยืนตรงนี้ผู้ชายโอ้ยืนตรงนั้นผู้ ยืนมาเฮือนจ้ะผู้ นอกนั่น
อยู่นอก
เออ รอดนี่ก็ได้แล้ววะเนาะ โอเค พอแล้วบ่นี่นะยาแล้วบ่คนนะ ยาก่อน พักผ่อนก่อนบ่ แดดฮ้อน คือนานมาแต่เนาะ เป็นไงนางลอยเมื่อยบ่
เมื่อยธรรมดา
เมื่อยธรรมดาเนาะ
โดย
เห็นเฮือนแล้วก็มีแห้งแล้วบ่เมื่อยดอกเนาะ
โดย
<laughs> ตลาด พอดีพี่น้องบ่สูงปานใด
ได้หลายว่าแต่ก่อน
เนาะนางลอยบ่สูงเนาะพอดีเลยเนาะ
ไกลว่าบ่ถอน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่น่ะ อยู่คู่ บ้านจะ
อันนี้บ่เสื้อผ้าจะซักมื้อเช้านี่นะ
ไม่ใช่
นี่เลยตากอยู่นี่
ไม่
เอ
ย่างไปบ่เลยว่าขึ้นรถ
เสื้อลูกแล้วก็ซักที่ห้องแล้ว
ฮะ
เสื้อลูกซักที่ห้องแล้ว
เออซักเดิงแล้ว
ยานเจ้ามา
มา มื้ออื่นเด้อคือข่อยเว้าหั่นแหละ โอ้เตียงเขามันเอาเตียงเขามันนี่บ่ได้ดอกเนาะมันนั่น มันต่ำ
อย่าไปเฮ็ดอันนั้นนะแต่ของใหม่ๆมันเอาตอกแล้วเนาะ อันนี้เจ้า ทู่เบิ่งแบบนี้
น้ำมันนะ
ไฟเลย
เก่า
เขาตอกแล้วนะมันเบิดแล้ว
เอา
เอาขี้เหล็ก แล้วบ่ทันใส่
ยัง ให้แต่ช่างบอกเรื่อย
ดีบ่ ดู
เอ้าเอ็ม150
ขอบคุณครับ
เออน่ะบ่แม่นอันยกโป้ได้เอาไอ้กึ่ง
ขอบใจขอบใจ เรื่อง
เครื่องบ่กินดอก
บ่กินบ่
กินคือกัน
ก็เดียวบ่กินเองโย่
กินกินกิน
ซื้อมาให้แล้วกินโลด
โอ้โชคดีเลยวะ
โชคดีบ่ ใช้ได้ยัง
ได้เบอร์หนึ่ง
แม่นได้รถบ่
บ่ได้ไปแลกเอา
ก็เดียวได้รถ ได้รถแล้วมาแบ่งกันได้
เอากาแฟอันนี้ ไปร้านหากาแฟ
กาแฟตัวไหน
เอาเบอร์ดีแล้วหาตัวสีแดงนั่น
อ๋อเฮ็ดได้จังไดนะ
โอ้ บ่เคยได้จักเถื่อดอก
พอแห้ง เป็นร้อยสองร้อยจักสิพอจักบ่ มันอยู่ในอัน
อยู่ในไส
ตัวเขาเปิดอันนี้
ขามันครับ
บ่สปริงมันหั่น
สปริงมันหั่น กับขามันสปริง ลานหารถ
เคยได้อยู่บ่
บ่เห็นเขาได้ ในห้านเวียด
กินกูมื้อเดี๋ยวไม่เห็นจักขนาดนั้นเลย กินมื้อละป๋องสองป๋อง
ร้อยสองร้อย บางเทื่อก็ได้สองขวดอันนี้จ้ะ
อืม ถ้าอันเอ็มร้อยน่ะได้อยู่ดอกไปแลกเอา
เออ
เราวิทย์กันว่าจะบาลำบ่
บาไปจบ
จะบาล
เดี๋ยวเขาล็อกนะที่คือบา เอาล็อกที่ปกติ
ได้หรอ
itu lah macam tu amin. Tidak tak ada tak on tiangเลยละ
อะไรอันน่ะ
อันนี้นะตัดทิมเลยเป็นยังให้มัน ตามอันข้อซองหน่อยหนึ่งตามข้อซองนะพอดีเลย ที่บากหันบากนี้
สร้างวันนั่นนะ
ตามใจสั่ง
กินแล้ว
บ่แมนโตหักตามเองบ่แมนเฮาเฮ็ดโอ้ย
จะมาตีกันกับสร้างซะบ่
บาอย่าเด้อเรื่องยังบ่แล้ว
เพิ่นยังมาแล้วได้เนาะไปตีสั่ง
อันนี้อาจจะ
เอาตัวเต้วันไหน
โอเคพี่น้องคลิปนี้จะผมมีหลาย
ไอ้บุญเกิงของจันทร์ ว้าย
สำเร็จบ่
เออ
มันบ่3 เซนบ่พอดีบ่
สามก็ได้
คือตื่นไวแท้นะ ลูกตกอุนั่นซะเด้อ
พอดี
เออมันคือนอนตื่นไวมันห่อนบ่จัก
บ่เบิ่งแล้วโตอยู่ข้างหลัง
นี่นางลอย เอาเป้มาปลูกให้นี่นี่ เอามาผูกให้มองกอกน้ำนี่ เย็นเฉย ฮะดิฮะดิ พี่เอาขึ้นมานั่งพี่ มานั่งอยู่เทิงพี่ นั่งหันบ่ ดี
บ่เรือแปน
พี่เอาขึ้นมานั่งพี่ พี่ไปนั่งมัน ฮะ อีหยังก็หลาย ขี้เหงื่อ
ขี้ฝุ่นหลาย
เขาว่าเอาอู่นะมาผูกแค่นี้นี่ จักว่าเย็น เอานอนนะมันฮ้อน ในตู้จ้ะนะ คือตื่นไวเลย บ่
มันหอน
มันฮ้อนบ่ ป้าเหือจนเปียกเลยพี่น้องเอ้ย
คนน้อยๆก็คือเปียก
เออ ผมจะเปียกเลยเนาะเห็ดกระบาบ เห็ดกระบาบบุญมีเนาะ ฮ้อน นอนบ่ได้เนาะ นอนบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนเด้ เจ้าบ่เอานอนอยู่เตียงพู ปูอะไรปูบ่นอนมันบ่นอนบ่ อ่ะคือบ่นอนในพุ่นจะมันสิเย็นกว่า
เย็น
เย็นถ้ายังเอามานอนอยู่ตู้
ข้อยอยากเห็น
เนี่ยใด
ข้อยเฮ็ดเฮือน
อยากเบิ่งพวกข่อยเฮ็ดเฮือน อยากเบิ่งเขาเลยผู้
น้ำนี่ซื้อบ่ได้
เป็นอะไรสูบบ่ได้แล้ว
โดย
ใส่บ่ได้
บ่มีแหละ
บ่มีแล้วได้นี่
เอ้ยรอบนี้ได้สองแล้ว
คุ้มเลยเนาะ
คุ้มผ่า
ดีใจบ่นางลอย
ดีใจ
ใกล้สิแล้วเลยเนาะ
โดย
สบายดี
บุญมี บุญมี เบิ่งเหืออ้ายฮ้อนนางลอยเจ้าคือบ่อาบลูกน้ำให้ลูก มันฮ้อน
ข้อยจำสูบ
คัดสูบ
โดย
สูบบ่ได้
สูบบ่ได้กัน
ผู้เด้อไอ้ผัวเจะผู้สูบให้
ให้อาบลูกนี่มันเพิดนะ
ไอ้เกิ่งสูบน้ำให้ลูกให้ลูกเจ้าได้ไอ้เกิ่งให้ลูกให้เมียเจ้าแน่บอกผมจะเปียกบ่เลยนี่บ่ได้ยินอีกเอิ้นดูฮะสูบน้ำให้แน่สิ
สูบดอกตะล่ะ
มึงดูนี่
ตะล่ะ
ผมเปียกเลยผมจนเปียก เอาไปนอนอบผิวอยู่ในอันตู้
ฮ้อนเนาะ
เต้าเนาะล่ะเต้าอยู่
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีค่ะ
เออใช้เกิบใช้เกิบงามเด้ใช้เกิบงามไปถิ่มทางใดเลยเกิบงามอ่านเกิบงามบ่ใส่อีกบาดนี้
เรียกเกิบเรียกเกิบ
อ่านางร้อยก็ยังบ่เปลี่ยนบ่เกิบ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้วบ่เกิบคู่ใหม่ตีอันนี้นะ
อันนี้กูมัน
อืม
โซนายแล้วบนไร
มื้อนี้สร้างคือบ่พักเที่ยงเนาะ
โอ้ยยังว่าเร่งเร่ง
เร่งบ่โอ้
กินข้าวแล้ว
เร่งสร้างเร่งมื้อนี้
ย่านฉุกเฉินมา
เออย่านฉุกเฉินเพิ่นพาวเฮ็ดเพิ่นมีเวียก
ไปแน่เนาะ
น้ำสูบบ่ได้
นี่เห็นบ่
เออมันคือหมอน
น่ะ
โอ้ยปวดแขนเด้ <laughs>
มันบ่ได้
ปวดแขนเด้ ก็ว่าสิชวนจะไปตักน้ำอยู่
จ้ะ
น้ำกินเจ้าหั่นแหละ จะบ่ไปตักบ่น้ำกินเบิดเลย
ยังนะ
ยังในไส
อยู่ตก
เอาน้ำน้อยหนึ่งนะ
อยู่ตกอันนี้
ก็ได้ตุ๊กในน้ำหอดบ่ครึ่ง
คอยมาตัก คอยมาตักหมูเสานี่
แม่จะบอก
ดู บ่ไปแล้วอันนี้
ตุ๊กได้วะ
มันยากเล็กน้อย มันสิอาบมา
เช้าและอันบาทเนาะ
เศร้า คือเลยละหมอ
ไป เช้าละบ่
เศร้าแล้ว
เจ้ายังใส่
เศร้าแล้วไม่ได้ใช้ยัง
เจ้าเอง
เศร้าอีก
เช้าเอง อยากอาบน้ำมันมีไฟสูบให้
ไปช่วยอุ้ย
ข่อยก็สูบบ่ได้ เนาะบ่ได้
ของยังอันนี้นะ
บ่เอาเด้อ
นี่
เขาบอกว่านี่
โอ้ยจิลีจริงหรอ
นี่ ให้ผัวเจ้าน่ะสูบจะถังอันนี้ไว้ให้
ดู
บัดละจะอาบเจ้าก็ต้องเอิ้นหาเออสูบน้ำให้แน่นี่เต็มมัน
มันบ่สูบนะ
ฮะ
ฮะ
หัวเร็วก็ทำเลยโอ้ยมันเมาเลยสูบเองก็ได้
ไม่สูบบ่ได้ได้สิค่ะสูบเองได้สิบอกสิบ่สิเจ้าก็เว้าไปนู่นแล้ว
อ่ะ ค่อยสูบเองก็บ่ได้ค่อยบอกแล้ว
เจ้าก็บอกห้วยคันคอยสูบได้แหละคอยสิบ่บอกเจ้าดอกสิ
บ่ให้ เจ้าสูบ มันบ่สูบ
นี่สูบให้เต็มอันนี้ก็เจ้าก็ใส่บัดนี้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่
ตอนเช้านี่ค่อยไปอาบน้ำอยู่ห้วย บ่ได้อาบน้ำ
อาบอยู่ไส
มันเด้อเสา
อยู่นี่สูบบ่
บ่
เฮามันเสาเหลี่ยมเนาะคันเสาเหลี่ยม
ได้
แม่นเสาเหลี่ยมมันเสาเหลี่ยมมัน
ง่าย
บ่แบบน้ำนองบ่
โด
แม่นอันนี้เสามันกลมเจ้าเฮ็ดไปตามกลม
เจือตามมาเลย
ถ้าว่าเสาเหลี่ยมเฮาบ่บา นี่เฮาต้องบาก คันมันบ่เข้ากันเด้อ เสาเหลี่ยมโอ้เฮ็ดง่าย
แม่นแม่น
อันนี้ยากที่สุด โอ้โหลง
อันนี้ผู้เคยเฮ็ดนี่นะ
บ่เคยคือกัน
โอ้ย
ไม่มันโอ้
อันนี้ก็ครั้งแรก
ยมันพอแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตบ่
แต่ใจคิดว่าเฮ็ดได้แล้วก็เลยเฮ็ดนะ บ่เคยเฮ็ดคือกัน คันเฮ็ดเฮือนเองนี่คิดซำใดคันนึงยาก
เรือนเจ้าของเนาะ
เออเฮือนเจ้าของเด้
ไอ้เกิงได้ช่าง
พอแล้วไปผิดแล้ว
ก็พิจารณากันยาคือกัน
จำเป็นแล้วก็เอาเฮ็ดอ่ะ
เป็นช่างว่าโอ้ ได้ชำนี้แหละ
สร้างมางามแล้วกัน
ก็สิเอาชำนี้ไป
พอแล้ว
แล้วช่างว่างามเลยดิเจ้าว่าบ่งามยาจะแล้ว
ย่านเจ้าโลโลเลเลดอกอายเอ้ย
แดดฮ้อนอะไรมื้อนี้ มีฮอดลมซ้ำ
ฮ้อนอีหลีหรอ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเกิงทำไม
เนาะ
ฮ้อนอีหลีหรอ
พันเสาเฮือนแบบนี้
ฮ้อนเลยเราจะอาบได้น้ำมื้อนี้
มันทิมบ่อยากได้
โอ้ย
มาทิมแล้ว
ให้มันอาบน้ำบ่มีน้ำสิอาบไปอาบ
หึ บ่มีน้ำสิอาบ
อยู่
นั่งอยู่ในกอกก็บ่มีน้ำอาบบาดนี่แล้วแล้วแล้ว
อา เพื่อบ่สูบให้
เอาให้มันเสมอกัน
ผัวบ่สูบให้ก็บ่ได้อาบ
ให้มันบ่เสมอ
โอ้ยชีวิตนางลอย
ตัดทิมตัวนั้นทิมตัวนี้ก็ให้เอา แม่นตัว
แม่นแม่นแม่น
น่ะ
รถไฟ
นั่นก็ที่ได้ตั้งมา
ไผอะนะ
บ่จักเลย
ต่อกัน
คือเลี้ยวเข้ามาไว้พี่น้องจะบอก
แม่นแล
พี่น้อง้นี่
ว
พี่น้อง
มันมีเสมอกันพี่น้องเอ้ยเสา
ป้า
เข้ามานี่ได้นางลอย
เหลี่ยม เสาเหลี่ยม
โดย
ไปมาหาเจ้าน่ะ
เฮ้อมันหลบเนี่ยนะ
ไผมาหาเลยนะ
โอ้โห
พี่น้องนางลอยบ่จ้า
ผู้อ้ายน้องนี่แหละ
บ่นะ พี่น้องแม่นบ่
เขามาหาเจ้า
ระบาวระบาว ระบาว
อืม
เรือนเจ้านี่เอา เรือนแบบว่าเจ้าปุ๊กวันหยังคนหลาย
จังหวะ เฮือนหลังนี้ถือว่าหมู่คู่
บ่ได้ขาด
บ่ขาดเลยคู่มือนี่
เรือนนะมันก็ต้องมีวันดีเรือนนี้
แม่นลืมเลย
แม่นบ่
จานละให้ปลุกมื้อนั้นมื้อนั้นเลยค่ะ เพิ่นบ่เบิ่งให้
เรือนคนที่ว่าเขาบ่ฮู้บ่ก็คือว่าเขาปลุกมันก็ธรรมดา เพราะว่าบ้านไหนได้ก็เห็นอยู่
คือเดียวทางนี้ก็คือเดียวนะ
เอาดิไปเห็นเขา
เอาจนเต็มนี่ ว้าย เนาะ
หุ่มได้ไหนท่าน
คนเต็มยังว่าบ่หุ่มบ่หุ่ม ถ้าแต่มือ มึงเด็ดแต่แล้วเขาสิหุ่มหลาย
เอาเลย
เอาออกมาพี่นะยายเว้ายัง
เอาเลย
โอเคพี่น้องจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
เอาแต่ตัวนี้ บอกมันเจ็บนี่
ไผเอิ้นไผขอบบุญขอบคุณที่ชมเด้อลืมกดไลค์กด
จะรู้ให้มันออกได้ 3 เซน
เออ
แชร์กดติดตามเนาะ
เออจะได้มึงก็จับไว้
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าไปเลยพี่น้อง
เออ
ไปแล้วสบายดีสบายดีน้องลอย
สวัสดี
เด้อสบายดี
สวัสดีว่าติ
สวัสดีครับ
เอาว่าสบายดี
อาบน้ำก็บ่ได้อาบซ้ำบาดนี่ แล้วแหละ
มาอาบน้ำซับ
โอ้
เอาลายบ่
บ่
ถ้าผัวจะพูดแล้ว
มันบ่เกี่ยว